วันนี้รับหน้าที่จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อให้ทุกคนฟัง พวกเราเป็นคนที่มีความเชื่อใช่ไหมครับ ตัวผมเองก็เหมือนกันครับ ตัวผมเองก็เป็นคนที่มีความเชื่อเช่นกัน และในบางครั้งทุกคน เชื่อไหม ผมก็มีความเชื่อแปลกๆในชีวิตเหมือนกันนะ ความเชื่อแปลกๆที่ว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เรื่องเล่าที่มันเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวดีกว่าต้องย้อนกลับไปตอนผมเป็นเด็ก มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อห้ามตัดผมวันพุธไป ได้ยินคำหนึ่งนะครับของผู้ใหญ่ในบ้านของเรานะครับ เขา บอกกับเราครับว่าเอ็งอะจำไว้นะ ห้ามตัดผมวันพุธไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรอะเนาะแบบเด็กป.2 อะนะครับเราก็ อ๋อห้ามตัดผมพุธทำไมวะอ๋อโอเคๆๆเชื่อก็ได้ครับเพราะว่ามันมีแบบเหตุการณ์ที่แบบเราก็เดินไปร้านตัดผมแถวบ้านมันก็มีป้ายเขียนว่าหยุดทุกวันพุธมันคงมีเหตุผลมั้งตอนเด็กแล้วก็คงมีเหตุผลอะไรตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนเติบโตมาครับ ไม่เคยตัดผมวันพุธเลยจะถึงเวลาวันพุธปุ๊บแล้วก็ข้ามไปไปตัดวันอื่นแล้วกันนะครับทีนี้มันมีความพีกอยู่ตรงจุดหนึ่งครับวันเวลาผ่านไปทุกคนเริ่มเข้าม.ปลายมีอยู่วันหนึ่งมันกำลังจะเริ่มเรียนคลาสแรกของรด.ครับทุกคนไอ้ตอนแรกที่เราแบบ สอบติดรด.เนี่ยโอ้โฮตื่นเต้นมากนะฮะเตรียมตัวเป็นอย่างดีนะครับเตรียมตัวเตรียมร่างกายฟิตเข้าฟิตเนสไปวิ่งซ้อมแบบ ฟิตร่างกายอย่างดีแต่สิ่งที่ลืมทุกคน ลืมตัดผมแล้วมันกำลังจะเรียนวันพรุ่งนี้วันแรก นะฮะ ให้ทายครับ ไอ้คืนวันนั้นน่ะมันเป็นวันอะไร วันพุธโอ้โฮทีนี้ล่ะครับทำยังไงครับ ไอ้ความเชื่อที่อยู่ในใจแบบโอ้ เฮ้ยห้ามตัดผมวันพุธแล้วพรุ่งนี้แม่งเรียนรด.ว่ะวันแรกไอ้เราก็ไม่อยากจะเบรกความเชื่อที่เราเชื่อมาตั้งแต่เด็กสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยลุยเลยแล้วกันเดินเข้าไปถึงค่ายทหารที่เราต้องไปฝึกรด.ครับทุกท่านคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับประสบการณ์ที่ผมเจอครับคือไม่พูดพร่ำทำเพลงเจอแบบโอ้ไอ้หนุ่มผมยาวนู่นไปเลยครับเข้าห้องตัดผมนะครับ ไปห้องตัดผมเก่าๆนะครับในค่ายรด.ทุกคนคิดสภาพแบบ แบตเตอเลี่ยน ที่แบบว่า ผมคนก่อนหน้ายังไม่ได้ปัดเลยอะผมคิดในใจแล้วแบบอุ๊ยเพื่อนคนก่อนหน้ามันจะไอ้นี่เปล่าวะ <chuckles> นะครับโดนเปล่าวะเนี่ยซวยแล้วนะครับ แล้วผม Amazing กับ skill การตัดผมของไอ้ทหารคนนั้นมากเลยคือ มันเป็นแหว่งๆแบบนั้นแหละแต่ทุกคนคิดภาพนะเหมือนเราโกนหัวไปบวชอะคือมันการโกนหัวไปบวชนี่คือมันภาพมันผมมันสั้นสุดมันได้แค่นั้นใช่ไหมครับคือมันได้แค่นั้นจริงๆอะแต่ไอ้ทหารคนนี้เขา อี๊ดเงี้ย จนไอ้รอบๆอะคือมันสั้นจนไม่เหลืออะไรแล้วนะครับแต่ไอ้ตรงที่เขาไถอะเป็นรอยแท้หนูได้อะงงเปล่า คือหัวจะเป็นรูอยู่แล้วนะเลือดซิบๆออกมาเลยนะครับเป็นประสบการณ์ที่จำไม่รู้ลืมทุกคนหลังจากนั้นโกรธมากแล้วก็ข้องใจด้วยว่าไอ้ทำไมวะทำไมเกิดมาต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับ กลับบ้านไปนะครับหงุดหงิดมากกลับไปถามผู้ใหญ่คนนั้นในบ้านนะครับ ทำไมครับ ทำไมถึงตัดผมวันพุธไม่ได้ครับ ทุกคนคิดว่าคำตอบคืออะไรครับ ไม่รู้คนเขาว่ามาใช่ไหม ใช่เลยครับ เขาบอกมา คิดในใจ เขาเป็นใครวะกูจะเอาแบตเตอเลี่ยนไปไถหัวมัน จะเอาคืน โกรธมาก โอ้หลังจากวันนั้นคือตาสว่างเลยโอ้โหมันเป็น ที่มาทำไมมันตั้งอนาถขนาดนี้วะเนี่ยแบบโอ้โหเขาบอกมานะฮะต้องมาเจอประสบการณ์เลวร้ายในชีวิตขนาดนี้นะคือตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมมากนะแบบโห โดนไถหัวโดนหาตบเกรียนอีกทีนึงนะกลับบ้านไปตอนนี้ทรงนี้แหละ ผมยาวเนี่ยมีแต่ให้ผู้หญิงไว้แค่นั้นแหละเขาพูดอย่างนี้เจ็บใจมากนะครับ หลังจากนั้นครับพอได้คำตอบว่าจริงๆแล้วเขาบอกมาแล้วเราก็ถามว่าเขาไหนอะโบราณเขาบอกมาอะไรเงี้ย จบเลยครับ เราเลือก จะไม่เชื่อความเชื่อนี้อีกเลยตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ครับจะวันไหนก็ได้เอาสะดวกวันพุธก็ได้มาตัดเลยนะครับไม่สนใจแล้วแล้วหลังจากวันนั้นนะก็คือก็ตัดผมวันพุธก็ออกจะบ่อยนะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน story เรื่องราวที่มีความเชื่อแปลกๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับผมหลังจากที่เจอประสบการณ์อะไรแบบนั้นมาในชีวิตกลับมาทบทวนกับตัวเองครับแล้วชีวิตเรา เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ ทำไมมันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาที่แบบ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนทำไมอยู่ดี ชีวิตเรามันอยู่ดีมันวาร์ปมาถึงตรงนี้ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้าง อะไรพาเรามามีใครเชื่อเรื่องดวงบ้างดวงพามาครับ ไม่ผิดไม่มีถูกไม่มีผิดครับไม่มีถูกพรหมลิขิตพาให้เรามาเจอกันอะไรเงี้ยมีไหมเชื่อเรื่องพระเจ้าใครเชื่อเรื่องพระเจ้าบ้าง มีไหมครับ มี ใครเชื่อเรื่อง พลังเหนือธรรมชาติบ้างพลังจักรวาลครับมีไหมครับ มีสำหรับผมแล้วนะครับสิ่งที่พาเรามาถึงจุดนี้ครับ ของชีวิตมันอาจจะเป็นโชคชะตามันอาจจะเป็นพรหมลิขิตมันอาจจะเป็นพระเจ้ามันอาจจะเป็นพลังเหนือธรรมชาติมันจะเป็นอะไรก็ได้ครับแต่สำหรับผมแล้วอะทุกอย่างมันก็คือเท่ากับ ทุกการกระทำของเราครับตั้งแต่เราลืมตาดูโลกออกปากร้องอูแวอูแวออกจากท้องแม่ครับ ทุก action ทุกการกระทำของเราครับพาเรามาถึงจุดนี้ประโยคนี้จากคุณรอยเบนเน็ตครับเขาเขียนไว้ว่า ทุกๆการตัดสินใจของเราครับ มันมาพร้อมกับผลกระทบเสมอและเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเลือกที่จะตัดสินใจแล้วครับ เราจะต้องยอมรับรับผิดชอบ กับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นที่ตามมาครับเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงหลีกหนีผลลัพธ์หรือผลกระทบที่มันตามมาจาก การตัดสินใจของเราได้ครับไม่ว่าเราจะ พอใจหรือไม่ก็ตามประโยคนี้สรุปจนผมกระจ่างเลยว่าที่ชีวิตมาถึงจุดนี้ได้อะจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรเลยมันไม่มีข้ออ้างครับ ไม่ว่าเราจะพอใจกับชีวิตในตอนนี้หรือเปล่า ไม่ว่าเรากำลัง happy หรือเปล่าไม่ว่าเรากำลังจะโศกเศร้าหรือเปล่ากับชีวิตเราในตอนนี้ตัวเราเองนั่นแหละการกระทำของเราเองนั่นแหละที่พาเรามาถึงจุดนี้ได้ครับสั้นๆง่ายๆครับทุกการกระทำของเราครับมันมีผล ที่ตามมา มันพาเราชีวิตมาถึงตอนนี้ครับวันนี้เรากำลังมีความเชื่อต่างๆในสิ่งรอบตัวเรายังไง เวลาเราเจอเหตุการณ์ต่างๆครับเรากำลังมีความเชื่ออะไรอยู่ ถ้าคิดไม่ออกลองแกะความรู้สึกตัวเองดูครับว่าเวลาเราเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตครับ เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ และความรู้สึกนั้นครับมันกำลังมาบอกอะไรเราอยู่ตรงนั้นแหละครับเราจะเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้นและอย่างที่ตอนแรกผมกล่าวไว้ข้างต้นเลยครับว่า และไม่ว่ามัน จะเป็นความเชื่ออะไรก็ตามมันไม่มีถูกไม่มีผิดครับมันมีแค่ว่ามันพาเรามาถึงจุดนี้ของชีวิตแต่ลองมาตั้งคำถามกันดูครับว่าตอนเนี้ย เรา พอใจกับชีวิตเราไหม เรามีความสุขกับชีวิตเราหรือยังถ้าทุกคนบอกว่ามีความสุขกับชีวิตเรา เยี่ยมเลยครับยินดีด้วยครับ ถ้าสมมุติว่าเรากำลัง มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันขุ่นมัวอยู่ลองถามตัวเองให้ลึกขึ้นครับว่าเรากำลังเชื่อ กับเรื่องนั้นยังไงแล้วลองมานั่งคุยกับตัวเองดูครับว่า อะไรที่ทำให้เราเชื่อแบบนี้ อะไรที่ทำให้เราคิดแบบนี้ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ครับ ฉะนั้นมันมี Key Takeaway สุดท้ายครับที่ผมอยากจะ ส่งมอบให้กับทุกคนในวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันครับ Key Takeaway นี้มันง่ายแล้วมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาลเลยนะทุกความเชื่อครับ ของเราคือสิ่งที่เราเลือกที่จะสร้างขึ้นมาเองครับโปรดฟังอีกครั้งทุกความเชื่อครับของเราคือสิ่งที่เราเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาเองครับความเชื่ออะไรก็ตามแต่ที่มันมีติดตัวเราเราเลือกเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าตั้งแต่ตอนต้น session อย่างเรื่องตัดผมวันพุธผมเลือกที่จะเชื่อเองอะ ผมเลือกที่จะสร้างความขีดจำกัดตรงนี้ออกมาเองครับ ว่าห้ามตัดผมวันพุธแล้วพอเลือก ที่จะ เชื่อเปลี่ยนไปผลลัพธ์ชีวิตผมเปลี่ยน มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้ครับ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่มาเปลี่ยนชีวิตเราก็ได้ครับ แต่ทุกความเชื่อครับเราเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาเองถ้าประโยคนี้บอกว่า ทุกความเชื่อ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ ฉะนั้น ทุกผลลัพธ์ในชีวิตเราก็เลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวเองจริงไหมครับสุดท้ายนี้ครับผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยนะครับว่าไม่ว่าเป้าหมายของพวกคุณจะเป็นอะไร ไม่ว่าเส้นทางชีวิตคุณจะเป็นแบบไหนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจเชื่อ ว่าตัวเองทำได้ครับ คุณทำได้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับ และ สวัสดีครับผม